นี่นะคะคือลูกเนคทารีนนะคะ จะลูกคล้ายๆลูกท้อนะคะ อันนี้คือเนคทารีนนะคะ ผิวข้างในจะเป็นสีเหลืองนะคะ ตัวลูกที่เราเอามาทำแยมนะคะ ช่วงนี้ กำลังออกเยอะเลยนะคะ ที่อิตาลี ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแยมเนคทารีนกันนะคะ เราลอง ทำพอดี พี่ๆเอาเนคทารีนมาให้นะคะ อากาศมันร้อน มันสุกเร็วเรากินไม่ทันนะคะ เราเลยลองมาทำแยมดู เรามากวนนะคะ แต่เราจะกวนให้มันแห้งนะคะ เราจะเอามาทำไส้พายนะคะ เราอยากทำไส้พาย เดี๋ยวเราไปซื้อแป้งพายที่ซูเปอร์ที่เขาทำเสร็จนะคะมาที่แป้งพาย แช่แข็งมา แต่เราลองทำไส้มันดู นี่นะคะ เราก็มั่วๆของเรานะคะ อันนี้คือเนคทารีน ผสม ลูกฟิกนะคะ ถ้าไม่มั่วไม่ใช่สีสังวานนะคะ สีสังวานชอบทำมั่วๆนะคะ ไม่มีสูตรตายตัว ช่วงทดลองค่ะผสมลงเลยนะคะ เราใช้ชิมเอา เราชอบรสไหนแล้วก็เราทำกินเอง เราเป็นคนชอบทดลองนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนเสร็จนะคะ
เริ่มข้นขึ้นแล้วนะคะ ดู เริ่มเป็นเนื้อข้นๆแล้ว เราจะได้ไส้พายแล้วนะคะ นี่ เรากวนไปเรื่อยๆนะคะ จนมันข้นนะคะ เนี่ยดูนะคะ เป็นการถนอมอาหารชนิดวิธีหนึ่งเราก็ทำ ง่ายๆนะคะ ทำแบบบ้านๆนะคะ เราชิมเอานะคะ เพราะว่าเราไม่มีสูตรตายตัวนะคะ มันไม่ใช่เป็นพวกแป้งนะคะ อันนี้มันเป็นไส้เราก็ชิมเอา เราชอบ รสชาติขนาดไหนเราก็ ปรุงแต่งได้ แต่ถ้าเป็นพวกแป้งนะคะ มันต้องมีสัดส่วน อย่าง ทำขนมปังเราต้องใส่ตามสัดส่วน ถ้างั้น แป้งออกมามันจะไม่ดีนะคะ แต่ถ้าเป็นไส้ขนมเราชอบหวาน หรือ หวานมากหวานน้อยเราก็ชิมเอานะคะ เริ่มจะได้แล้วนะคะเนี่ย แต่ให้แห้งอีกสักพักนึง เพราะอันนี้เราจะทำไส้ขนมนะคะ เดี๋ยว ถ้ามันแฉะ เวลาใส่ไส้ขนมมันจะ ไหลย้อย ไหลออกนะคะ เราต้องให้มันแห้งอีกสักแป๊บนึง อีกนิดนึง เพื่อ ไปทำไส้ขนมเวลามันโดนความร้อนนะ มันจะไหลเยิ้มทำให้ขนม แตกนะคะ ไส้จะไหลทะลักออกมา เราต้องให้มัน มีความแห้งหน่อย เซ็ตตัวอีกนิดนึง ใกล้ได้แล้ว น่าอร่อยมากเลยนะคะ เนคทารีนกวน เราใส่ ลูกฟิกไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า ลูกฟิกมันหวานมาก พอมากินแล้วมัน ลูกฟิกก็คือมะเดื่อนะคะ มะเดื่อฝรั่งนะคะ มันจะหวานมากเหมือนน้ำตาล เราก็เลยเสียดาย ก็เลยเอามากวนใส่กันเลย เป็นมิกเลย เป็น วิชาถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะคะ ผลไม้กินไม่ทันเราก็เอามาทำแยม ทำ ผลไม้กวนนะคะ ให้มันข้นนิดนึง เวลาทำไส้ มันจะได้ไม่ไหลทะลักออกมา แต่แห้งไปมากก็ไม่ดีเดี๋ยวตกทรายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะบีบน้ำมะนาวนิดนึง เพื่อกันที่ตกทรายแล้วก็ ให้มันมีรสชาติเปรี้ยวขึ้นมาหน่อย อันนี้มันไม่ได้เปรี้ยวมาก เวลาไปทำขนมถ้ามีรสเปรี้ยวตัดหวานมันก็จะ ทำให้อร่อยนะคะ เดี๋ยววันหน้าเรา ไปซื้อแป้งพาย สำเร็จนะ ที่เขาแช่แข็งนะคะ เราก็เอามา ขึ้นรูปเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ เนคทารีนกวนนะคะ ลูกเนคทารีนกวน นี่นะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ รอดู พายแล้วนะคะ พายเนคทารีน วันนี้เราก็ขอจบการนำเสนอของเราด้วย ภาพสวยๆ อร่อยๆนะคะ ค่ะ